พี่เป็นเสีย
พี่ไม่ใช่เป็นเสีย
ตาย
ถ้าพี่เป็นเสียพี่ใช้ใครไม่ถูกเลยได้ยังไง
ฟัง
ไม่ได้มาฆ่าผมเมื่อคืนหมาอยู่ไหนหมาอยู่ไหน
อยู่ดิ
งั้นทุกคนยืนยันที่จะเผาไหมครับ
เผา
เสียมึงไม่เช็คกูละภูมิเลยเหรอวะ
เอาเลยโหวตผมเลย
ไม่มีใครเชื่อกูละตายไปซะ
สวัสดีครับผมวันนี้ครับเรามาถ่ายคลิปช่อง
เปิดแบบเขินๆเหมือนไม่ค่อยได้เปิด
วันนี้เราจะไปเล่นหมาป่าในเนี่ยบนโต๊ะ
ในชีวิตจริงเอากูเล่นแหละกูเลือกก่อนเลยนะ
ก็วันนี้มีแขกรับเชิญสองคนชื่อมุก
สวัสดีค่ะมุกค่ะ
โสดไหม
โสด
คนต่อไปครับนี่
สวัสดีค่ะมิมี่ค่ะ
อ่าโสดไหมอ่าผมบอกแล้วเรียกแต่คนโสดมา
แต่ก็เลือกให้มันไกลๆโกดังหน่อยก็เลือกแต่อยู่ในนี้
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาเดี๋ยวไปเรียกมา
พี่เป็นหมาโอ้ยพี่
มึงหลุดแต่เริ่มเลย
ไม่ใช่
โบนเลยไหมล่ะเอาไหมล่ะ
หมาป่าลืมตาครับ
หมาป่าสามารถกำจัดผู้เล่นได้หนึ่งคนและหากอยู่รอดได้เป็นคนสุดท้ายก็จะเป็นฝ่ายชนะเซียสามารถเช็คตำแหน่งผู้เล่นในตอนคืนได้หนึ่งคนบอดี้การ์ดสามารถปกป้องผู้เล่นได้หนึ่งคนในกลางคืนแต่ห้ามซ้ำกับคืนที่แล้ว
นายพรานถ้าเขาถูกโหวตหรือถูกหมาป่าฆ่าตายในตอนกลางคืนตอนเช้าเขาสามารถเลือกฆ่าผู้เล่นได้หนึ่งคน
ผู้จำแลงในคืนแรกจะสามารถเลือกผู้เล่นหนึ่งคนเมื่อผู้เล่นนั้นถูกกำจัดก็จะสวมรอยเป็นบทบาทนั้นทันที
ครบทุกคนแล้วครับอีกคนนึงเขาเป็นชาวบ้านก็ไม่ต้องสนใจ เริ่มเกมครับทุกคนลืมตาครับ
อ่านี่คนแรกเลยนี่เป็นใครครับนี่เป็น
นี่เป็นอะไร
เป็นหมาหรือเป็นชาวบ้าน
เป็น เป็นคนธรรมดาแน่หรือเปล่า
แต่ว่าก็ก็ไม่ธรรมดามากแต่ก็ธรรมดา
ไม่เป็นมันมีตำแหน่งนะ
ใช่มีตำแหน่ง
นะมุกล่ะ
มีเขี้ยว
หนูเป็นคนดี
คนดี
คนดี
หนูเป็นคนดีแต่ว่าไม่ใช่คนธรรมดา
อ้าว
เออ
ตำแหน่งเยอะจริง
พี่เป็นคนดียังไม่ธรรมดา
ผมเป็นคนดีดีมาก
คอยปกป้องคนอื่นปะคอยปกป้องคนอื่นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมา
เฮ้ยอยากรู้อะไรขนาดนั้น
ไม่กูแค่ถามเฉยๆว่าคอยปกป้องคนอื่นไหม
ไม่บอก
เพราะว่าพี่จะฆ่าเขาใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าพี่เป็นคนดี
นี่เป็นใครครับ
เป็นคนดี
อ้าว
อันนั้นแหละหมา
มาแล้วนะ
ทำไมพูดคนดีเฉยๆ
อันนี้เป็นอย่างผมเป็นชาวบ้าน
พี่เกมนั่ง
ผมไม่ใช่ชาวบ้านแต่ผมมีของเท่านั้นเอง
เอาแล้ว
ของอะไรมีเขี้ยวเหรอ
ไม่เขี้ยว
เอางี้
มีของ
ใครเป็นชาวบ้านยกมือ
มันคิดมันคิดรอมันรอ
มันคิด
เอาดิ
เพราะว่ากลัวชาวบ้านตัวจริงเขาจะจับได้ใช่ไหมล่ะ
รอ
ว่าสองคนนี้อาจจะเป็นชาวบ้านสักคนหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวเราจบวันแรกกันก่อนเดี๋ยวหาข้อมูลตอนนี้มีใครอยากโหวตไหมครับ
ไม่ไม่มียาก
ไม่มี อะไร
ก่อนดีกว่า
ยาก
โอเคถ้างั้นโนโหวตทุกคนถ้างั้นเข้ากลางคืนครับทุกคนหลับตาครับอ่าเราจะเริ่มกันที่ผู้จำแรงครับผู้จำแรงลืมตา เลือกหนึ่งคนครับ
หัวเราะทำไมหัวเราะทำไมอ่ะ
อยู่ก็ขำอ่ะอยู่ดีก็หลุดอ่ะ
ผู้จำแรงหลับตาครับหมาป่าลืมตาครับหมาป่าเลือกว่าจะฆ่าใคร บริการลืมตาครับบริการเลือกว่าจะ save ใคร เซียลืมตาครับเซียเช็คใครครับ ถ้างั้นทุกคนลืมตาครับ
เฮ้ย
เมื่อคืนมีคนตายครับ
เอาแล้
แล้ว
โอ้โห
รอด จะมาฉีก
แล้วตายทำไมคนแรก
ตายได้ไงเกมไม่ค่อย
มันหนีพี่บอยไง
ไม่ได้พูดอะไรเลยละคำ
มันหนีพี่บอย
พี่เกมเป็นหมาป่าเนี่ย
เฮ้ยผมมีของว่ะ
อันนี้ต้องเปิดให้ไหมหรือ
อันนี้ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่
อันนี้
เย้
ไม่ใช่พี่บอยไม่ใช่
เอาละ
ใครมันหมั่นไส้กูคนแรกวะ
พี่บอย
ไม่มีไม่มีอะไรอ่ะ
ผมว่า
เอาละ
หนูไม่ใช่หมาป่า
หมาอันนี้หมาพุดเดิ้ล
มันหนี
วะ
มันหนีไม่ฆ่าพี่บอยมันโดนพี่แทน
เดี๋ยวนี่
พี่คนดี
ไอ้นี่มีมึงคนเดียวแหละ
เออไก่อะ
ไม่มีใคร
อะไรหน้าตาเป็นอะไร
ไม่มีใครแย้ง
มึงสนิทกับกูสุดมันจะฆ่ากูคนแรก
จะไปฆ่าพี่ทำไมล่ะ
เนี่ยถ้าถ้าเสียงแบบนี้คือโกหก
เกมต้องยิงคนหนึ่งแล้ว
ยีดิ
เอาจริงไหมเนี่ย
บู
จริงเหรอ
ตายอ่ะ
โอเคครับแอนดี้ตายครับ
อ่าพี่เป็นคนดีมีตำแหน่ง
โอเคได้ นี่
พุดเดิ้ล
อ่อนเปล่าอ่อนเปล่า
หนูไม่ไว้ใจใครเลย
ไม่ไว้ใจคือหมา
ใช่
ไม่รู้หนูไม่ไว้ใจใคร
แล้วมีฝูงไหม
ไม่แต่หนูไว้ใจพี่บอยเพราะว่าไม่รู้ว่า
หาว่ะ
ไม่กล้าเปิดตัวเพราะว่าหนูมีตำแหน่งดีมากอ่ะ
มุกเป็นใคร
ฮะ
มุกเป็นมีตำแหน่งไหมหรือเป็น
หนูเป็นคนดี
อ่า
แล้วก็มี
มีอะไร
มีอะไร
เมื่อกี้หนูบอกว่าหนูมีอะไร
อ่า
ไม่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 คือตอนแรกอะหนูบอกว่าหนูเป็นคนดีแต่ว่าไม่ไม่ใช่ธรรมดาหนูจะบอกว่าจริงๆแล้วอะหนูว่าเป็นชาวบ้าน
อ่า
แต่ว่าหนูอะพอแอนดี้พูดอะหนูก็เลยเชื่อว่าแอนดี้แบบไม่ใช่ชาวบ้าน
อ่า ตำแหน่งสามมันตาย
โอเคโอเคโอเค
หมามันตายไปหนึ่งแล้วหมามันตายเป็นตัวแล้ว
ผม มีตำแหน่งโคตรดุ
คนดุเป็นหมา
ฟังฟังไว้พี่บอยเป็นคนดี
อ่า จับมือจับมือ
save พี่นายด้วย
save
มึง save พี่นายด้วย
กำลังคน
คือเขาอาจจะมา way แบบคือเดาถูกเฉยๆเออเดาถูก
แต่เนี่ยหมาแน่นอน
หนูไม่ใช่หมาถ้าหนูสมมติว่าหนูเป็นบริการดแล้วหนูปกป้องหมาหนูทำไงอ่ะ
แล้วตกลงหนูเป็นบริการเหรอ
อ๋อคือมี่ไม่เชื่อว่าพี่
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่าพี่เขาแบบมีตาทิพย์
เออใช่
โอ้กูก็แค่พูดเงียบๆมึงก็ไปบอกเขาหมดเปลือก มึงคงรอดหรอกคืนนี้
ปกป้องตัวเองนะลูก
มา
อันนี้ก่อนจะเข้าคืนตอนนี้เริ่มมีข้อมูลกันแล้วมีใครอยากจะโหวตใครไหมครับ
เจตั้งแต่แรก
ยังไม่มีข้อมูลมากพอ
ทุกคนหลับตาครับหมาป่าลืมตาครับ หมาป่าเลือกว่าจะฆ่าใคร
พี่บอยหัวเราะอะไร
บริการลืมตาครับบริการเลือกว่าจะ save ใครครับ
save ตัวเอง ถ้ามึงจะพูดขนาดนั้นแล้ว
เซียลืมตาครับ เซียเลือกว่าจะเช็คใครครับ โอเคครับเซียหลับตาครับโชคดีครับคืนที่ผ่านมาไม่มีคนตายครับ
โอ้ย
มึงโม้เก่งมากโม้เก่งมาก
เก่งมาก
กูเปิดเลยกูเป็นเสียกูหาหมาเจอแล้ว
เออ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ้าวผมเป็นหมาเหรอเออ
ผมเป็นผู้ไอ้นี่นะ
ไม่อะไร
ผมเป็นผู้ไอ้ทดสอบอะ
ทดสอบอะไร
ทดสอบอะ
โหวตไปก่อนเลยโหวตไปก่อนเลย
ทดสอบอะไร
ที่เป็นรู้รู้แล้วเมื่อกี้เสียงแม่งเปิดข้างๆเลยแม่ง
หาหมาได้แล้วนุกก็ได้หมาเนี่ยหมาผม
หมาสองตัว
ผมเช็คนี้เลย
อันนี้หมาสอง
ไม่นี่บริการเช็คผมมันป้องกันผม
ไม่หนูไม่ได้ป้องกันพี่
ใช่
หนูบอดี้การ์ดหนูป้องกันพี่แบบทุกคนพูดไงว่าให้ป้องกันหนูแล้วเขาเขาต้องคิดว่าเขาจะป้องต้องป้องกันหนู ไปกับพี่นายหนูก็เลยเลือกคนที่เขาจะเล็งไปทางอื่นก็เลยป้องกัน
อ่าป้องกันเก่งเปิดเลยเปิดเลยเกมที่จบง่ายมาก
อ่าคือเขาแบบว่ารอบนี้รอบนี้จะโหวตเลย
โหวตเลยโหวตบอล
เซียใช่ไหม
ผมเป็นเสียผมเปิดเลย
บริการปกป้องเซียนะ
เออตามต่อไปเลย
โหวตเลยโหวตโหวตโหวต
บอลครับ
ชื่อเสียชื่อเซีย
อ่ะสี่คนครับ
แย่เลย
มึงตายแล้ว
พี่บอลมีเวลาแก้ต่างหนึ่งนาทีครับแก้ตัวแก้ตัว
ผม
เป็นอะไร
เป็นเซียที่มีเล็บ
เป็นหมาเลย
แก้เลยแล้ว
เป็นหมาไง
สี่คนยืนยันจะเผาพี่บอยพี่บอลไหม
เผา
โอเคพี่บอลตายครับ
แล้วทำไมทำหน้าทำตาเหมือนเศร้า
หนูไม่ซ้ำหนูปกป้องพี่โอ้โหถ้าไปดูคลิปตัวเองขำนะ
เข้ากลางคืนครับ
เอาไม่จบใช่ไหม
ไม่จบ
เอายังไม่จบอ่ะ
บอกแล้ว
ครับ
ๆก็มันยังไม่จบมันมีอีกตัวนึง
ทั้งสี่คนหลับตาครับหมาป่าลืมตาครับหมาป่าเลือกว่าจะฆ่าใคร บริการลืมตาครับบริการเลือกว่าจะ save ใคร เซียครับลืมตาจะเช็คใครครับ โอเคครับทุกคนลืมตาครับ คืนนี้ที่ผ่านมามีคนตายครับพี่บอยตายครับ
รอกูเลย
บอดี้การ์ดอยู่
หนู หนูเป็นบอดี้การ์ดจริงๆพี่พี่นายฟังหนูนะพี่นายเป็นเซียจริงหรือเปล่าหนูปกป้องพี่ตามเมื่อกี้
พี่นายเป็นเสีย
เอาไม่เชื่ออะไรอ้าวไม่เชื่อคือจบแล้วนี่คือหมาเลย
พี่มุกเป็นชาวบ้าน
มุกคือหมาเลย
ถ้าสมมติว่าพี่นายเป็นเสียเมื่อกี้เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อกี้พี่นายต้องเช็คคนแล้วพี่นาย
เออ
ฟังก่อนไม่ฟังก่อนพี่บอยเป็นจำแรงพี่บอยหรือเปล่า
เขาเป็นจำแรง
อ้าวก็เขาบอก
ไม่
อ้าวทำไมเขาบอกได้
ตอนแรกอันนี้บอกตอนนี้ตอนนี้บอก
เขาบอกไม่ได้
พี่นายฟังเมื่อกี้พี่นายเช็คใครสามคนเนี้ย
เช็คพี่บอยเช็คพี่บอยอีกรอบหนึ่งจริง
ฮะ
เช็คพี่บอยอีกรอบหนึ่งไม่
พี่มันต้องเช็คหลายรอบ
ก็กลัวพี่บอยเปลี่ยนเป็นหมา เช็คซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ไม่
ไม่
ไม่หนูไม่เชื่อพี่
เชื่อพี่มุก
เอาตายแล้ว
พี่อยากเป็น
พี่เป็นเสีย
พี่ไม่ใช่เป็นเสีย
ตาย
ถ้าพี่เป็นเสียพี่เช็คใครไม่ถูกเลยได้ยังไง
ฟังฟังพี่นะแล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าบอยเป็นหมา
พี่อาจจะเดาถูกก็ได้
ไม่ได้เดากูเป็นเสีย นั่นเลยนั่นเกิดมุกจี้พี่มันเป็นหมามุกคือเป็นหมา
หนูไม่ใช่หนูคือชาวบ้านหนูคิดว่าอันนี้เป็นเสียแล้ว
หนูเป็นบอดี้การ์ด
อ่านั่นก็นี่คือหมา
แล้วหนูไม่ใช่หมาหนูว่าพี่อะหมา
นี่คือหมานี่กูเป็นเสียกูเช็คไอ้บอลไอ้บอลเป็นหมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นกระต่ายเป็นหมาจริง
โอเคครับ
นี่คือหมาร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องโหวตเลยครับ
ทรมานหู
บอลหนึ่งสองสามนี่หมานี่คือหมานี่คือหมา
พี่ไม่ต้องโกหก
ทรมานหู
นี่คือหมา
โอเคครับตอนนี้
หนูไม่รู้
ไม่ไม่ตอนนี้ทุกคนเลือกแล้วพี่นายมีเวลาแก้ตัวหนึ่งนาทีครับ
พี่เช็คไอ้บอลร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้บอลเป็นหมา
แล้วพี่เราใช้ไม่บ่อยสองรอบทำไม
มันไม่
ว่าเขาเป็นเปลี่ยนเขาเป็นอันนั้น
ไม่ต้องอ่ะ
ไม่ต้อง
อะไรวะ
ไม่ต้องไม่ได้
พี่อย่าง
เพราะเขาเล่นเก่ง
แปลกๆอ่ะ
อย่างน้อยพี่ควรเช็คหนูกับพี่มุกก็ได้สลับ
ก็เช็คว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนดีจะเช็คทำไมถูกไหมล่ะดูเป็นบริการเป็นคนดีพี่จะเช็คเพื่ออะไรล่ะ
ไม่แล้วพี่รู้ไงว่าเราเป็นคนดีไงเราอาจจะโกหกหรือเราอาจจะโกหก
แน่ใจหมาคุยกันสองคนแล้วหมาไม่ตายแล้ว
เอาละครับหมดเวลาครับ
อันนี้คือเผา
ไม่ต้องเผาบวชใหม่
ยืนยันว่าจะเผาไหม
ยืนยัน
ยืนยันยืนยันพี่นายตาย
โอ้ยเอ้ยกูมันเสียเปิดเลยมันจบเกมแล้ว
เกมนี้หมาชนะ
เออบอกแล้วโอเคมาอีกเกมหนึ่งครับ
ไม่เอาไม่อยากเป็นหมาแล้วเหนื่อยอ่ะ
บอยกลัวอยู่ในพาจริงไง
มา
ขอตำแหน่งหน่อยเว้ย
ไม่ช่วยชะตามันเลือกไว้กัน
อ๋อเรียกให้ผม
ถอนหายใจเฮือกเลยวะ
บอกแล้วเชื่อพี่ไม่เป็นไรจบเกมไปแล้วไม่ต้องโทษไม่ให้โทษ
ไม่พูดไม่พูด
หมาป่าสามารถกำจัดผู้เล่นได้หนึ่งคน และหากอยู่รอดได้เป็นคนสุดท้ายก็จะเป็นฝ่ายชนะ เซียสามารถเช็คตำแหน่งผู้เล่นในตอนคืนได้หนึ่งคนบอดี้การ์ดสามารถปกป้องผู้เล่นได้หนึ่งคนในกลางคืน แต่ห้ามซ้ำกับคืนที่แล้ว
นายพรานถ้าเขาถูกโหวตหรือถูกหมาป่าฆ่าตายในตอนกลางคืน ตอนเช้าเขาสามารถเลือกฆ่าผู้เล่นได้หนึ่งคน
ผู้จำแลงในคืนแรกจะสามารถเลือกผู้เล่นหนึ่งคน เมื่อผู้เล่นนั้นถูกกำจัดก็จะสวมรอยเป็นบทบาทนั้นทันที
ทุกคนลืมตาได้ครับเริ่มเกมครับ
มึนตึบเลยตา
นี่เป็นไรคะ
ทำไมอมยิ้มขนาดนั้น
อ๋อรอบนี้เป็นหมาป่า
อย่าบอก
ไม่ได้
แทบจะเป็นคนธรรมดาแต่ว่าแค่มีของแต่ว่าเป็นคนธรรมดา
อ๋อ
พี่เกมเป็นแหละ
เป็นคนธรรมดาไม่มีอะไรเลยตอนนี้
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริง
โอเคพี่บอลเป็นไร
กูเป็นตัวกูอ่ะกูเป็นคนดี
เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
คนดีมีพลัง
เชื่อพี่มุกเป็นไร
เป็นคนมีของ
เชื่อได้เป็นไร
เป็นคนดี
มันเป็นหมามันเลยเชื่อหมด
ไอ้นี่เป็นหมาพยายามตีสติกับทุกคน
มันเป็นหมามันเลยเชื่อหมด
คนเลยอ่ะ
ก็เช็คไง
เล่น
ดูผมดูผ่านสายตาแต่ละคนเลย
มึงแค่พยายามหาอยู่ใครบริการใครเชียร์ว่าอย่าฆ่าแม่งจังเลย
มันง่ายไปถ้าจะฆ่าแบบนั้น
ไม่บอก
ถ้าทางเลย
ไม่บอกเนี่ยใช่เลย
เอ้ยแต่มันพูดเยอะนะมันอาจจะมีตำแหน่งก็ได้
ไปผมพูดเยอะปะเกมเมื่อกี้ไม่ได้เล่นเกมเมื่อกี้ไม่ได้เล่นเลยผมก็เลยเลยผมพูดก่อนไงก่อนโดนฆ่า
บอล
เออตอนนี้เงียบเลย
มีพลังแต่ดูทรงผมได้จะตายเร็วพี่บอยจะกัดคอผมแล้ว
เขานั่งนิ่งมาก
พี่บอยพี่บอยมีมีตำแหน่งไหม
พี่บอยไก่ดี้ปะเนี่ย
ไม่ใช
ใช่เมื่อกี้หนูเห็น่เขาสบตากัน
เออ
กับใคร
ปิงปิงเลยอ่ะเนี่ย
โอ้
เอา
ย
พี่เป็นคนดีดี
ใครเป็นเสียก็เช็คพี่บอยก่อนเด้อ
แบบแบบสิ้นหวัง
ไม่เช็คได้ เช็คได้เลยทันที
เพราะว่ามันจะเรื่องอย่างนี้
ไม่
ว่า
พี่เป็นคนดีจริงๆเชื่อพี่
โอเคครับงั้นคืนแรกจบเท่านี้ก่อนวันแรก
โอ้โหโหวตใครไม่ได้
ไม่มีใคร
โหวตไม่ได้
ไม่มี
โหวตเหมือนเดิม
โหวตไม่ได้
ใช่
นะครับ
ไอ้เหี้ยโหวตวันแรกก็แย่แล้ว
ข้อมูล
โอเคครับงั้นทุกคนหลับตาครับเข้ากลางคืนหมาป่าลืมตาครับหมาป่าเลือกว่าจะฆ่าใคร เซียลืมตาครับเซียเลือกว่าจะเช็คใคร
แม่นๆหน่อยเว้ยข้างๆนี่แหละแม่นๆหน่อยเว้ย
โอเค
หัวล็อกหัวล็อก
เสียหัวเราะไหม
บอดี้การ์ดลืมตาครับบอดี้การ์ดเลือกว่าจะ save ใคร ลืมตาครับ
ทำไมอ่ะ
ขำอะไร
มีคนตายครับ
อ้าว
แอนดี้ครับ
พูดเยอะ
เกมฆ่าน้องมาเนี่ย
พูดเยอะ
no ไม่ใช่
พูดอ้าวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าชี้มั่วไอ้สัสอย่าชี้มั่วแป๊บหนึ่ง
สงสารแล้วเนี่ย น้องเพิ่ง
พูดเยอะ
ส่วน
บอกว่าไม่ได้พูด
โอเค
ใครว่าไส้ดิอ่ะ
เลย
ส่วน
มันเลยพูดเยอะก่อนเลยรอบแรก
เออ
บุ๊กไม่ได้ฆ่า ใครฆ่า
หนูไม่ได้ฆ่าหนูจะฆ่าน้องทำไม
ถ้าไอ้บุ๊กเป็นนะผมตาย
ใช่หนูฆ่าพี่บอลก่อนคนแรกอยู่แล้วตรงเป็นหมาป่า
นี่ไงก็ข้าวมึงนี่ไงต่อหน้า
มันจะมีคนที่ชอบฉีกอยู่สองคนอะเวลาแบบเล่นไม่ค่อยฆ่าผมพี่กับพี่นาย
ไม่ ไม่ ถ้า เอาตา มึงกับหมา มึงกับหมา ตานี้พี่
อะไร
อะไร
ตานี้ถ้าเกิดว่าพี่เป็นหมาพี่จะฆ่าบอลก่อนเลยคนแรก
แหมก็พูดได้นี่
ถ้างั้นถ้าพี่เป็นคนดีก็พี่นายเป็นหมา
ไม่
ใช่
ถ้าพี่บอยเป็นคนดีอ่ะเพราะไอ้สองคนนี้ถ้าเป็นหมานะยังไงผมไม่รอด
ผมมีตำแหน่ง
ใช่
ผมบอกผมไม่รอดผมปักพี่นายพี่เกมก่อน
ใช่
ไม่มึง
มึงกับหมาไอหมาหัวเหลือง
ผมไม่ใช่หมาผมไม่ใช่หมา
ใช่
อ่ะรอดู
จริงคน
เออ
รอดู
ธรรมดาจริง
เดี๋ยวคืนนี้ผมเช็คเลย
เออ
อ่าไอ้นี่ไม่ใช่เสียหรอก
ไม่แล้วคืนนี้มึงจะเช็คใคร
พี่นาย
อ่ะ
อ่า
เป็นที่ลงรอยไปเลย
ไอ้มึงยังไม่มีอะไรมึงออกมาก่อนก็ได้นะ
อ่ะโอเคครับก่อนเข้าคืนไม่โหวตนะครับ
ยังไม่มีโหวต
ไม่วน
โอเคโนโหวตทุกคนงั้นทุกคนหลับตาเข้ากลางคืนครับหมาป่าลืมตาครับ บอดี้การ์ดลืมตาครับ บอดี้การ์ด save ใครครับ เซียลืมตาครับ เซียเช็คใครครับ โอเคครับทุกคนลืมตาครับเมื่อคืนที่ผ่านมาไม่มีคนตายครับ
เย้
บอกแล้ว
บอกแล้ว
เมื่
ฆ่าพี่นาย
อกี้ได้ยินเสียงจากฝั่งนี้
ฆ่าพี่นายเลย
พี่นายแม่ฆ่าผม
เมื่อกี้ได้ยินเสียงจาก
พี่นายฆ่าผม
เสีย
ไหนหมาอยู่ไหนหมาอยู่ไหน
ไปอยู่ดิ
อ้าว
พี่นายมาฆ่าผมเมื่อคืน
หมาอยู่ไหนหมาอยู่ไหน
อยู่ดิ
มึงอีกตัวไอ้สัสโดน
ไม่
อีกตัวมึงโดน
อีกตัวอยู่นี่
อ่าฆ่าใครมาคืนฆ่าใคร
ไม่บอก
คิดว่าผมเป็นเซียไงเขาฆ่าผมแล้วโทษกีบริการบล็อก
เออ
บริการมันเก่งนะ
บล็อกถูกตัว
บริการมันเก่ง
บริการบล็อกตัวเองอ่ะไม่ใช่กู
หมา
หนึ่งคนแล้วแน่ๆ
หมาโหวตเลยดีกว่า
บอล
โหวตเลยดีกว่า
กินน้ำก่อนเลย
โหวตเลยครับ
โหวตเลย
อ่าโอเคทุกคนโหวตครับ
โค้ชนายครับ
อ่าโอเคครับพี่นายเรือ
กูเสียเวลาเหี้ย
ครับงั้นทุกคนยืนยันที่จะเผาไหมครับ
เผา
พี่นายตายครับโอเคครับ
หมาตายหนึ่งเหลือหมาอีกหนึ่ง
งั้นเข้ากลางคืนครับ ทุกคนหลับตาครับหมาป่าลืมตาครับหมาป่าเลือกว่าจะฆ่าใครครับ บริการลืมตาครับบริการ save ใครครับ
เห็นไหมล่ะฆ่าผมแล้วสิ
เซียลืมตาครับเซียเช็คใครครับ
เช็คให้ถูกทีสิ
โอเคทุกคนลืมตาครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาไม่มีคนตาย
สุดยอด โอ้แพทริก
ไม่ใช่
มึงรู้จักแพทริกไหมโอ้ เมื่อคืนหมามันฆ่าพี่บอย แล้ว เขาบอกถูกตัวด้วยรู้จักแพทริกไหม กูว่าฆ่าไม่ตาย กูว่าฆ่าไม่ตาย
ตอนนี้หมามันนั่งขำละ
ไม่
ใช่ผม
กูว่าฆ่าไม่ตายกูบอกไว้เลยบอกกูคนเดียวเกมเนี่ย ห้ามบอกคนอื่น
แล้วเสียมึงไม่เช็คคนอื่นบ้างเลยหรือไงวะ เชียร์ไม่ผัวกูว่ากี่เสีย
พี่เป็นหมาไงเขาพูดแล้ว
ไม่ใช่ ไอบอลเป็นหมาหรือเปล่า
ผมบล็อกตัวเอง
แล้วทำไมถึงว่าบอลเป็นหมา
เมื่อกี้ผมบล็อกพี่บอยด้วย
เออทำไมถึงว่าบอลเป็นหมาบอลเป็นคนดี
แล้วเสียมึงไม่เช็คกูแล้วพูดเลยเหรอวะ
บอลเป็นคนดีมึงโดนลุมแล้วหมา
เอาเลยโหวตผมเลย
เล่นยากแล้วบอก
เล่นยากแล้ว
เล่นยาก
ไม่มีใครเชื่อกูละ ตายไปซะ
ถ้าไม่ใช่พี่เกมก็ข้างๆแค่แหละ
มีแค่สอง
จะเป็นหมาสองทีเลยเหรอ
อาจจะ
ใช่
เอาพี่เกมออกก่อนดีกว่า
งั้นทุกคนจะ
แล้วพี่เกมเป็นอะไรเอาพี่เกมเป็นอะไร
กูยังไม่ได้ทันเล่นเลย
เป็นอะไร
เป็นคนธรรมดาแต่ไม่ใช่ชาวบ้าน
พูดมาเลยไม่งั้นตายแล้ว
กูเป็นพูด
มุกเป็นอะไร
เอาดิ
เป็นอะไร
เป็นชาวบ้าน
เอาเมื่อกี้ผมไม่พูดเปล่า
ไม่หนูไม่ได้ผม
เออพูดเหรออ่ะงั้นสองคนนี้แหละเอาพูดออกก่อน
เอาพูดก่อนมันมีโอกาสเป็นหมา
เอาก่อนเดี๋ยวมีโอกาสเป็นหมา
อ่ะงั้นโหวตเลยไหมครับ
โหวตครับ
อ่ะงั้นทุกคนโหวตครับ โอเคพี่เกมแก้ตัวหนึ่งนาทีครับ
ไม่อยากตายครับ นี่คือคำแก้ตัว
แกไม่ขึ้นแล้วนะ
โอเคครับเขางั้นเขาไม่แก้ตัวแล้วยืนยันที่จะเผาไหมครับ
เผา
เผาโอเคพี่เกมตายครับแต่ไม่ต้องเปิดการ์ดแล้วก็ทุกคนเข้ากลางคืนครับ
อ้าว
อ้าว
อ้าว เอาละ
หมาป่าลืมตาครับ หมาป่าเลือกว่าจะฆ่าใครครับ บอดี้การ์ดลืมตาครับ บอดี้การ์ด save ใครครับ เซียลืมตาครับ เซียเช็คใครครับ โอเคครับทุกคนลืมตาครับ แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมามีมี่ตายครับ ต้องเปิดการ์ดครับ
เอาเลย
ยิงมุกเลย
ยิงเลยคนเดียว
พี่บริการพี่บล็อกพี่บอยพี่เลยรู้พี่บอยเป็นคนดี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยิงเลยยิงเลย
หมา
ไม่ใช่หมา
หมา
ไม่ใช่หมา
ยิงเลยเมื่อคืนพี่บอยเช็คมุก
เช็คแล้วเช็คแล้วปัง
โอเคมุกตายครับเกมจบครับชาวบ้านชนะ
ยังไม่ทันเล่นโลตัวเองเลย
เฮ้ยบริการบล็อกแม่น
ไปบล็อกกูตลอดเลยไหม
บล็อกแม่น
ผมบล็อกพี่แล้วก็สลับมาบล็อกผมแล้วผมก็ไปบล็อกพี่
โอเคครับก็นี่แหละหมาป่า
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ยังไม่มีบทเลย
เออมึงเนี่ยเดี๋ยว อี พี หน้าค่อยค่อยค่อยมีบทก็ อี พี นี้ก็เชิญสองสาวมาเล่น อี พี หน้ารอดูว่าจะเอาสองสาวไหนมาเล่นครับก็ลองคอมเมนต์ดูอยากให้ผมไปเอาใครมาเล่น
เอาไปเอาใครมาเล่น
เอาใครมาเล่นไง
เอาใคร
เอาใครมาเล่น
มาเล่นอ่าโอเค
ใช่ก็คอมเมนต์ว่าเอาใครมาเล่นก็ให้คอมเมนต์มาครับโอเคคลิปนี้เพื่อครับบ๊ายบาย